ไม่มีอะไรพี่ เอ้ย โอเคผมเจอ
กูยังไม่ได้ออกงานช่างไฟขับรถ แอล เอ็ก ไม่ได้ไอ้เหี้ย
จับได้แล้วไอ้สองตัวนี้อื้อหือ จับได้แล้วพี่ จับได้แล้วเองสองตัวนี้อื้อหือไม่ได้เลยนะ มารับหน่อยพี่เอารถตำรวจมารับหน่อยผมจับได้แล้วสองตัว โอเคครับคุณผมได้รับแจ้งรายงานมาว่า
ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดช่างไฟ
มีการขโมยแก๊สกันนะในบริเวณจุดนี้นะพวกคุณสองคนใช่ไหมครับ
อยู่ดีมาเข้าเวร ขับรถอื่นไม่ได้เลยนอกจากรถช่างไฟ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่อะไรครับคุณยังมาขโมยแก๊สของผมอยู่เลยเนี่ย โกโปรผมก็พร้อมนะก่อนเข้าจับกุมนะ
อะไรนะครับ อะไรนะ ไม่ไม่ผมไม่ได้ขโมย นี่นี่ไอ้นี่เห็นไหมเมื่อกี้อะ
ไม่ต้องเลยโกโปรผมเห็นอยู่เนี่ยว่าคุณกำลังขโมยกันเนี่ย
รถนั้นมันไม่มีแก๊สอยู่แล้วอ่ะเอาจริงผมจะไปขโมยทำไมอ่ะมันดูออกนะครับว่าอันไหน
เออ อืม
แต่มันเข้าข่ายการลักทรัพย์หรือโจรกรรมนะครับ
เรียบร้อยอ่า
ที่ผู้อื่นครอบครองทรัพย์สินนั้นอยู่นะ อันนี้เข้าใจในกฎหมายด้วยนะครับ
โอเคนะครับ
ครับผมไม่ไม่ผมไม่ได้ขโมย
Sound muted. Sound resumed.
อ่า H D ใช้ไม่ได้ใช่ปะ